เอาละครับสวัสดีครับทุกคนอยู่ผมโนแลนนะครับวันนี้อยู่ในเกม Mr. President นะครับผมวันนี้ผมจะมาเป็นบอดี้การ์ดนะครับผมเพื่อปกป้องประธานาธิบดีของเรา ผู้ดูแลประเทศเราจะปกป้องเขาด้วยการทำทุกวิถีทางให้เขาไม่โดนลอบสังหารนะผมว่าวันนี้จะเป็นยังไง นี่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะผมเวลาก็ช่วงเย็นๆถึงตอนกลางคืนนะผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะผมอ่ะดูกันเลยว่า วันนี้จะปกป้อง <laughs> วันนี้จะปกป้องท่านเราจะพลาดเป้าหรือเปล่าเราจะพลาดท่านทำให้ท่านได้รับความบาดเจ็บหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มาดูกันนะครับผมเฮ้ยนี่ไงเอาเลยแล้วกันแน่น้อง ไม่ แล้ววิกหลุดไง ผมจะพลาดเป้าผมมาแล้วครับผมมารับท่าน นี่เอาเย็นบ้างเลย ท่านรัมพอ president ท่านรัม มันยากตรงไหนเนี่ย มันพูดตะกี้ว่ายากตรงไหน ท่านผมมาช่วยท่านแล้ว ไม่เก็บจากที่ผมไปผ่อนเสียงมาจะทำให้รู้ว่าไม่ผมจะพลาดอีกครั้งที่3ฮึบ โอ้ no และอย่างไวเอ้า โอ้ โอ้เอ้ยผมว่าทันถ้าวิ่งกับทันแน่ อีไงท่านไม่รอดเอ้ยท่านรอดท่านไม่ตาย เอ้าก็ผิด ผมมาแล้วครับท่าน ท่านจะทำแบบนั้นเออ เฮีย เป็นไงงี้ เอ้า ฮึบไม่ โอ้ไม่ โอ้ไม่ ฮึบ โอ้ เอ้ยเอา ไม่นะ ไหนยากกันไปละ ฮึบ นี่เอ้ยเราช่วยได้แล้วแล้วเต้นสักทีนึงนี่เต้นเต้นย่าย่านี่ โคตรเท่เอ้ยอะไรเนี่ย และอย่างพุ่ง เอาใหม่เอาใหม่ เราช่วยท่านได้ นี่ไงเอา ช่วยกดผิด เราผลักท่านได้นี่ไง เต้นไปสักที ทีหนึ่งเอ้าเดี๋ยวไปต่อด่านสองแล้วกัน ไป โอเค ท่านออกมาแล้ว เอาไหม ผมช่วยท่านเอง โอ้ อึ๊บ อึ๊บ มา แล้วอย่างพุ่งมาแล้ว มากับท่านผมมากับท่าน มากับท่าน บังกระสุน ไอ้ตัวบังกระสุนไง เต้นเต้น เต้นในทีหนึ่ง ฮึบ เอ้า เอ้า มานานไหม ฮึบ เออ ฮึบเอ้า บริการปัญญาอ่อนบริการปัญญาอ่อน ลุกลุกเราไป ผมมาแล้วท่านนี่ ช่วยไม่ทัน ช่วยทำไม่ทัน เต้นเลยแดนซ์แดนซ์นอนนอนเต้น อะไรท่าอะไรเนี่ย ท่าน เออ มาเป็นลูกเลย เราไป บัง เอามา ปังกระสุนบังกระสุน เอ้ย เอ้ย โอ้โอละ หลวงปู่เข็มนั่ง อึ๊บ โอเควิ่ง เอา เต้นเลยเต้นเต้นเลยเต้นนี่ เต้นทีหนึ่งเต้นโชว์ ฉันเองอี ช่วยได้นะผมว่าเราเป็นบริการที่ดีอยู่ อึ๊บ ลุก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  ออกมาแล้วด้านโอ้ ไหลไหล แมวหน้า ลุก มันจะเอื่อยไปไหนเนี่ย ลุกลุกไปท่านออกมาแล้วโอ้ no เอาใหม่ได้ อึ๊บ ถ้าอมตะผมรู้ ท่านลอยผมจะไม่ได้เป็นไร มาแล้วผมเลี้ยวมาเลย ผมเลี้ยวมาเลยแล้วลุกลุกเพื่อพุ่งพุ่งท่าน ท่านออกมาแล้วท่าน เตะเลย <laughs> นี่รอดแล้วผมเต้นนี่เต้น นี่ อ๋อไอ้น้องอันที่สามเนี่ยอุ้ย ค่าหัวได้วย โรนัลรัมเรดออไรโอ้1 ล้านเปโซ1 ล้านเปโซเฮ้ยเลี้ยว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 นี่นี่จุกเออ ไม่ได้ทัน โอ้ no บริการ fail ไม่ fail ไม่พลาดไม่พลาดหรอกไม่พลาดหรอกเราจุกเราจุกแล้ว ออกมาแล้วท่านออกมาแล้วท่านอย่านี่ตัดขา แล้วใครไม่นั่งยืนอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ เอาจะ ขึ้นไปได้ไงนะ อ๋อนี่ไงอันนี้ป่ะ ต้องพังฐานนี่ไงพังฐานเอาโอ เอาไหมผมวิ่งมาแล้วท่าน ท่านผมมาช่วยท่านเอง โดดพุ่ง อี slow motion นี่มันเป็นนินจาเหรอ แต่2 ล้านไปล้าน ฮะ อะไรระเบิดหรือเปล่าทำไมไม่มีระเบิดหรือเปล่า เออ เอาไหม เอาไหม เอ๊ะ <laughs> เอา เกมมันยาวอ่อนนี่พุ่ง พุ่งรอบหนึ่งสองรอบถ้าระวัง ถ้าระวังผมมาแล้วพุ่ง โอ้ มันท่านท้องงอกง่อยจัง เตะเลยเตะเลย โอ้ย เอาก็สองดันใช่ไหม ดันท่านไปเอ้ย หัวชนตาโก้ตาย ท่าน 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 เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ อู้ นี่ไงสองสองสองจะมาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันพักท่านลงไป เอาลงไปอือไม่มันยากจังวะมันยากจังวะ ท่าน พัก โอ้ น่าจะแบบ ผมว่าทันผมว่าได้ รอบนี้ได้แน่ รอบได้รอบได้ฮะรอบนี้ได้แน่นี่ เอาลูก เอาลูก ท่าน ยา นี่ เฮ้ย เฮีย เฮีย เฮ้ยได้ผมท่านออกมาแล้วท่าน ไม่ทัน นี่ไง โอ้โห มันลีลาไป พุ่ง ผมช่วยได้ ท่านรัม ลุกขึ้น โอ้ โอ้
2,000 years later.
เดี๋ยวเอาอันหนึ่งก่อน แล้วก็โดดข้ามมาเลย นี่ไง อึ๊บ ท่านผมทำได้ท่าน ท่านออกมาแล้ว
ええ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 。
โอ้โห มันยาก ท่านออกมาแล้ว slow motion โอ้ ไม่ถึงอะไรวะน่า ไม่ถึงเฉย ปัก ไอเวนเอ้ย ยากจังวะ โอ้ ฮึบ ฮึบ นี่ไงน้อง นี่ไงน้อง ชนะแล้ว เอ้ย ยังไงก็ เราปกป้องมหาราธิบดีไปถึงสี่เขาเรียกว่าสี่ที่ที่ท่านปราศัยนะครับผมก็ ผมว่าเราได้ทำหน้าที่ที่พอสมควรนะผมก็ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบนะผมแล้วก็ขอบคุณที่กด subscribe แล้วกดไลค์นะผม ชอบไม่ชอบกด subscribe ไว้ก่อนนะผมไว้วันหน้าที่ชอบก็กลับมาดูกันใหม่นะผมก็ขอบคุณมากเลยครับผมที่ดูจนจบ แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบจริงๆถ้าคลิปไม่ดียอดวิวดีเดี๋ยวกลับมาทำ part 2นะครับผมเมื่อผมปกป้องประธานาธิบดีจะเป็นยังไงเราดู part 2นะว่าจะ part ต่อไปจะเป็นยังไงกันขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบ Thanks for watching ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย
え。